สวัสดีครับเมื่อนี้ผมก็มารีวิวนะครับ ตู้เมทัลชีทประกอบนะครับ ขนาด3x6ครับผม ภายนอกก็ ปูผนังด้วย เมทัลชีทสีเหลืองนะครับ ด้านหน้าก็เป็นประตูคอนเทนเนอร์พร้อมกระจกนะครับ ผู้ใดสนใจนะครับก็ เข้ามาเบิ่งผลงาน จริงได้ที่พัทยา นะครับ หรือบ่สะดวกมากก็ เบิ่งคลิปวิดีโอนะครับ หรือว่าวิดีโอคอลมาเบิ่งได้นะครับถ้าสนใจ สีตอนนี้เซ็ต 99% นะครับ 99% เหลือแค่ทำความสะอาดกระจกนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ งานที่เหลือก็คือ ปูพื้นนะครับ ปูพื้นกระเบื้องยางนะครับผม ภายในนะครับก็มีไฟให้2หลอดนะครับ ภายนอกก็มี2หลอดนะครับ สวิตช์ปิดเปิดอยู่ตรงนี้นะครับ นะ สวิตช์ปิดเปิดนะครับ ปลั๊ก นะปลั๊กมีให้ทั้งหมด3จุดนะครับ3จุด นะผู้ใดสนใจนำไปใช้งานนะครับบ่ว่าจะไปเป็น ร้านขายของร้านเสริมสวยร้านตัดผมหรือว่าเอาไปใช้งานอย่างอื่นนะครับก็ ติดต่อสอบถามได้นะครับ โอเคครับผมยังไงก็ฝากติดตามผลงานนะครับทาง Facebook นะครับผมก็มี งานอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้ หลังปีใหม่มานี่ก็เพิ่งจะ รับงานเขานะครับ2ใบนะครับผม กำลัง จะทำนะครับ3x7นะครับ 3x7 โอเค ยังไงก็ฝากติดตามผลงานกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้น้ำนี้ด้วยครับผม นี่ประตูตัวนี้ก็เปิดได้นะครับตัวนี้ นะเขาเปิดออกได้นะครับ มันเขาจะเอาของชิ้นใหญ่เขากะเปิดได้ทั้ง2บานนะครับ แต่ว่าถ้าเขาบ่จำเป็นสี ใส่งานนะครับกะ ปิดไว้นะครับปิดไว้ ปิดไว้ล็อกไว้นะครับ เท่ากับเปิดแค่บานเดียวนะครับผม โอเค ครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังครับผมขอบคุณครับ